อาจารย์
เล่นมวยอ่ะต้องรู้แพ้รู้ชนะ
เออ
แล้วเธอรู้ไหมล่ะจ๊ะว่า I love you
EFM Fandom Live.
วันนี้เรามีเกมนะคะที่รับรองเลยว่า MagentaBabe นะคะ จะต้อง happy มาก ๆ แน่นอนนะคะ
ค่ะ ชื่อเกมว่าต้องได้สกอร์เท่าไหร่ ถึงจะ touch ใจเธอ
เพื่อให้แฟน ๆ ได้เอาไปทำมีมได้
อ่า
โอ้ได้ครับ
เออ เป็นการตอบแทนแฟน
มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลือกอันไหนครับ
เอาหกครับ
ครับ
ๆอ
อ่า
อ่า กีฬาที่หกนะคะ
่า
แข่งพายเรือ ให้น้องทำท่าแข่งพายเรือให้ create ที่สุด แล้วก็มีประโยคที่ต้องพูดจบ จะพายเรือจนกว่าจะสุด แต่จะไม่หยุดจนกว่าเธอจะรัก
เอ้ย ผมเขินละ
ไปเอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เรือของโนอึลนะคะ ได้เดินทางมาถึงกลางลุ่มแม่น้ำแล้ว โอ้เขาพายเรืออย่างขมักเขม้นแล้วเขาก็
อู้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 อ๋อจะพายเรือจนกว่าจะสุด แต่ไม่หยุดจนกว่าเธอจะรัก
เออ
เฮ้ย
น้องแบบทำเสร็จแล้วน้อง
เฮ้ย
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเลือกอันไหนคะ
อืม เอาหนึ่งก็ได้ครับ
โอเคครับหนึ่งนะ บาสเกตบอลค่ะ
อ่า
ค่ะ
และนี่คือประโยคที่น้องต้องพูดตอนจบ เดี๋ยวพี่เราถือไว้ให้
อ่ะ
โอ้ย ปุ๊บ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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอาจา
ชูดบาร์ต้องลงห่วง แล้วเราพอจะเป็นคนที่ห่วงเธอได้ไหม
เฮ้
เอ้ย
ย
สมมุติว่าอันเนี้ยเป็นภาษาเกาหลีมันต้องพูดว่ายังไงอะประโยคเมื่อกี้
เออ อะไรนะครับ
โอ้โห ยากเลยยาวมาก
โหยากเลยขอทานครับ ยากจัง
ชิวจู
โอเค
ชิวจูชิวจูเฮ
เหลือเนี่ยค่ะ เลือกเลยสองสามสี่ห้า
เอาสองแล้วกันครับ
ครับ กีฬาที่สองกีฬายกน้ำหนัก
กล้ามแขนเรามีเป็นมัดมัดแล้วเธอจะไม่รักเราไหวหรอ
เฮ้ยไหวเหรอ
ไหวเหรอ
ไหวหรอไหวหรอ
โอ้ยเขินจังเลย
เออ
ไปต่อครับ
เอาห้าครับ
โอเค ห้าเป็นกีฬามวยไทยนะคะ วู้ฮู้อาจารย์
เล่นมวยอ่ะต้องรู้แพ้รู้ชนะ
เออ
แล้วเธอรู้ไหมล่ะจ๊ะว่า I love you
เหลือสามกับสี่มา
จ๊ะ สี่ก็ได้ครับ
มา กีฬาก็คือวอลเลย์บอลนะคะ สงสารน้องอะเวลาเขาอ่านแล้วเขาต้องกั้นน่ะ
เออเขาดูเขินนะเขาแบบ ตบด้วย ตบ เออ
เสิร์ฟลูกห้ามนอกเส้น แต่ถ้าเสิร์ฟรักห้ามมาเล่นๆนะครับบอกเลย
เออ
เออ มากันที่กีฬาสุดท้าย
อุ้ยอันนี้ชอบอ่ะ
อุ้ย
ว่ายน้
อ๋อว่ายน้ำของถนัดเลย
อันนี้ชอบ
เริ่มไม่ถนัดละ เราว่าย
ำเข้าเส้นชัยค่ะวู้โอ้เสือผม
ว่ายน้ำต้องไปที่สระแต่ถ้าว่ายแม่เธอล่ะ ต้องไปที่ไหน
ก็จะวายแม่เธออะโอเค
อยากอยากฟังแบบของมุกของคนเกาหลีบ้างอะพอจะมีสั
โห
เออ
กอันไหม
อันเนี้ยผมชอบอันนี้อ่ะ
อันไหนอ่า
เอออ่ะอ่ะ
เขาเขา
ไหน
ก็คือ 제주도 살았었잖아. 아, 제주도에 살았었잖아요. 그 섬 이름이 뭐야? Very handsome 아니, 아니야? อ่ะ
อ่า
ก็คือซอมอ่ะภาษาเกาหลีมันคือเกาะ
อ๋
ค่ะ
แล้วเขาถามว่าเอ้ย อยู่เกาะเชจูโดหรือเปล่าอะไรก็อยู่เชจูโดหรือเปล่า
อ
อยู่ซอมนั้นหรือเปล่า แล้วเขาก็เหมือนเล่นคำว่า
เออ
handsome ก็คือเป็น very handsome ส้มก็คือแบบอ่าคำว่าเกาะอะไรเหมือนเป็นการเล่นคำอะครับ
เอออ่ะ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 
อ๋อ
เออแต่ handsome ที่แปลว่าแบบหล่อ
อ่าใช่
โอเคนี่แน่นี่แน่หมัมมี่จะขิดลูกหมัมมี่มีที่ยืนแล้ว
เออเพราะว่ามันมีคนเกาหลีมาดูเยอะมากเราก็เลยอยากจะให้แบบสักหนึ่งมุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออ
มาไหว้แม่ที่บ้านเราค่ะ
เออ
<laughs> บ้านเธออยู่ไหนล่ะลองสี่ลองสี่
เออ
เออ
ชาว FANDOM ทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเล
กดเลยง่ายง่าย
ย อะไรอะ
EFM Fandom Live.